สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม วันนี้ก็นำอีกหนึ่งบล็อกนะครับที่ไม่ค่อยพบเจอของเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นใต้ร่มเย็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มาให้พี่ๆรับชมกันอีกหนึ่งบล็อกนะครับ องค์นี้จะเป็นบล็อกวงเดือนหน้าเห็นไหมครับ เหนือศีรษะของหลวงปู่เป็นเส้นวงเดือนอยู่ด้านหน้านะครับผม หลังยันขีดสายฝนเนี่ยครับก็คือบริเวณเหนืออักขระยันมีขีดคมๆนะครับ จะเป็นอีกหนึ่งบล็อกนะครับที่สายฝนชัดแล้วก็คมมากครับบล็อกนี้บล็อกวงเดือนหน้าหลังยันขีดสายฝนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ จดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับผมไม่บวมไม่อ้วนนะครับ ตะแคงดูพื้นเหรียญก็จะเห็นว่ามีเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยของเหรียญอักขระคมชัด ตัวลายกนกครับผม ในลายกนกก็จะมีเส้นเสี้ยนอยู่นะครับริ้วจีวรคมชัดนะครับ ภายในซอกแขนของหลวงปู่เนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่เหมือนกันนะครับผม วัดช้างให้นะครับ บริเวณตรงวัดช้างให้เนี่ยตรงปากวอแหวนเนี่ยของบล็อกนี้จะมีสองแฉกแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับผม ปากวอแหวนจะเป็นสองแฉกนะครับ ตะแคงดูพื้นเหรียญนะครับ ดูเส้นเสี้ยนเส้นสาดกระจายนะครับตัวลายกนกมีความคมชัดนะครับผม ตัวอักษรคมชัดนะครับ พลิกมาดูด้านหลังนะครับผม หูเหรียญเจาะปิ้นๆนะครับ บล็อกยันขีดนะครับ อักขระด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นขีดคมๆเลยอยู่เหนืออักขระ แล้วก็จะเป็นบล็อกที่มีสายฝนชัดเจนที่สุดครับบล็อกนี้ นี่ครับ เส้นเสี้ยนเส้นสายฝนเนี่ยจะวิ่งอยู่ทั่วเลย จดจำใบหน้าพระอาจารย์ทิมนะครับผม เม็ดตากลมคมชัดนะครับ ไม่บวมไม่อ้วนนะครับ แล้วก็จะมีเส้นขีดคมๆอยู่ภายในริ้วจีวรของท่านนะครับผม หนึ่งเส้นบริเวณนี้นะครับ นี่ครับจะมีเส้นขีด อยู่ภายในริ้วจีวรหนึ่งเส้นนะครับผม แล้วก็ตรงคำว่า ใต้ร่มเย็นครับตรงยอยักษ์เนี่ย ตรงขยักตรงหน้ายอยักษ์เนี่ยครับ จะมีเนื้อเกินนะครับผม นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตด้านหลังนะครับ เส้นเสี้ยนคมๆนะครับผม เส้นสายฝน บล็อกนี้เห็นชัดสุดครับ ขอบตัดนะครับผม ก็จะเป็นการตัดและหักนะครับ ขอบตัดอีกข้างนะครับผม บล็อกที่นำมาให้พี่รับชมวันนี้ก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับผมรุ่นใต้ร่มเย็นนะครับบล็อกวงเดือนหน้า หลังยันขีดสายฝนนะครับผม นี่ครับ จะเป็นชุบนิกเกิลนะครับ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าผมได้บล็อกใหม่มาเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ